สวนผักน้อยๆของลุงแผน ปลูกอยู่ในเรือนนี่แหละ บ่บ่ได้ปลูกหลายดอกแต่ว่าหั้นปลูกหลายหลายอย่าง และลุงแผนก็ปลูกหลายหลายอย่างใส่กันผสมกันไป บักหุ่งแหน่ โหระพาแหน่ เอ่อ แมงลักแหน่ ผักอีตู่บ้านเราหั้นล่ะ บักพริกแหน่ แล้วก็หอมเปรย์ ผักชี ก็มีดอกไม้ผสมไปนำ ดอกไม้ก็เป็นดอกดาวเรืองไหมพี่น้อง ก็ปลูก อั่น แล้วพี่น้องมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไปครับ เอาใส่กระถางก็ได้ครับ บ่บ่ต้องไปเฮ็ดใหญ่ เออ ถ้าเรามีพื้นที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เราก็ปลูกได้หลายอยู่ แต่ว่าอันนี้ลุงแผน เอ่อ มีพื้นที่จำกัด ก็เลยปลูกใส่กระถางแล้วก็ปลูกหลายๆอย่าง สิบอย่าง ยี่สิบอย่าง ผักชีหลายๆอย่างนั่นแหละครับ ผักผักแป้นแหน่ ตะไคร้แหน่จั่งซี้นะ โอ้ บักฟักก็มี <laughs> บักฟักก็มี เอ่อ สะ สะระแหน่ก็มี ประมาณ ประมาณเกือบสิบกว่าอย่างนี่แหละ ที่ที่ลุงแผนมีเมล็ดพันธุ์อยู่นะ ก็ขอก็ขอมาในเอาเอามาแต่บ้านต่างจังหวัดแหน่จั่งซี้นะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ มันยามมื้อเช้าลุงแผนก็มาหด มื้อใดไปธุระมาตื่นสายแหน่ก็ หดสายจั่งซี้นะ ที่ตามที่พี่น้องเห็นเห็นลุงแผนเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนั่นแหละครับ ลุงแผนบ่ได้ลงทุนหยังครับ ก็เอาเมล็ด บางเทื่อลุงแผนเห็นอยู่มันเกิดอยู่ขี้ดินจั่งซี้นะ ลุงแผนก็เอาขึ้นมา เอ่อ ปลูก ปลูกเบิ่งว่ามันมันสิงามแล้วมันสิเป็นพันธุ์ใด และหน่วยมันสิใหญ่บ่ ก็ปลูกไปเรื่อยเรื่อยปลูกเบิ่ง เออ ถ้าถ้าถ้าหน่วยมันใหญ่ ลุงแผนก็เอามาเฮ็ดพันธุ์ต่อจั่งซี้นะ เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ต่อ แล้วดาวเรืองก็เอาเอามาแต่บ้านแหน่ หมู่เอาให้แหน่ <laughs> ก็เฮ็ดไปครับพี่น้อง เอ่อ มันเป็นจั่งใดก็มันเป็นมีความสุข แต่ถ้าเราได้ปลูกแล้วมันมันสิเป็นนิสัยในการปลูกเลย เพราะว่าลุงแผนนี่มักมักปลูก มักปลูกอยู่แล้ว งามบ่งามก็ปลูกไว้ก่อน ลุงแผนบ่ได้ใส่ปุ๋ย แค่เอาดิน ดิน ดิน เอาแค่เอาหน้าดิน ขึ้นมา อั่น ใส่กระถางแล้วก็ปลูกไปเลย ขออย่างเดียวขอให้เรารดน้ำ รดน้ำซุมื้อ เพราะว่าเราสิได้ประหยัดน้ำ เราปลูกใส่กระถางจั่งซี้นะ ลุงแผนเอาใส่กระสอบ แล้วแล้วเอาใส่ตะกร้า เพื่อว่าต่อไปกระสอบมันมันขาด มันก็จะมันก็สิอยู่ในตะกร้าจั่งซี้นะ ก็กินได้โดนอยู่ครับปลูก ปลูกแต่ละต้น จั่งโหระพาลุงแผนปลูกนี่ก็ได้กินได้โดนอยู่ ลุงแผนสิเด็ดยอด เด็ด อั่น ดอกมันออก บ่ บ่ให้มันขึ้นมันแก่นะ ถ้าเกิดเราบ่เด็ดดอกมันออก มันก็สิแก่ ผักอีตู่จั่งซี้ก็เด็ดดอกมันออก เราก็สิได้กินได้โดนแหม เพราะว่ามัน มันสิต่ออายุมันไปเรื่อยแหม เด็ด มันดอกขึ้นมาก็เด็ด ก็เด็ดออก มีบักพริกแหน่ โอ้ หลายหลายอย่าง พี่น้องมีสวน มีพื้นที่เล็กน้อยน้อยปลูกเลยครับ เพราะว่าเราไปซื้อตลาดมันก็แพง แล้วก็เราบ่แน่ใจว่า เอ่อ เขาเจ้าสิ เอ่อ พ่นสารเคมีบ่ซี้นะ เราปลูกอยู่ในบ้านเรากินได้สบาย ปลอดภัย <laughs> กินแบบบ่ได้คิดเลยนะ ลุงแผนกินจั่งซี้แหละครับ อันใดซื้อเราก็ยังซื้อ อันใดมันบ่มาอยู่ในสวนก็จั่งซื้อเอา แล้วก็เราก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาเทื่อเดียว ถ้าผู้ใดบ่มีเมล็ดพันธุ์ ต่อไปเราก็เอา เอาชุดนั้นล่ะเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปจั่งซี้นะ ลุงแผนก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ข้างในก็เป็น เอ่อ บักพริก บักพริกอยู่ในนี้ บักพริกงามแหน่บ่งามแหน่ <laughs> ก็ปลูกไป อันนี้ต้นบักหุ่ง ส่วนมากสิบ่ค่อยเป็นหมากลุงแผนปลูก เป็นหมากสองหมากจั่งซี้นะ ก็ ก็อย่ามัน แล้วก็ ก็บ่ได้ซีเรียส เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเป็นหมากให้เรากินเอง <laughs> ลุงบ่ได้คิดหยังหลายครับ ก็มีให้กินก็กินไปเนาะครับ แต่ซื้อใน ในตลาด โอ้ ก็คือประหยัดการใช้จ่ายในครัวเรือนของเราหั้นล่ะครับ ลุงแผนก็ปลูกใส่ตะกร้า ปลูกใส่ถุงแหน่ คัน เพราะว่าพื้นที่ที่ลุงแผนอยู่นี่มันเป็นดินทรายหลาย ดินทรายแบบเป็นเม็ดใหญ่ เวลาเรารดน้ำลงไปจั่งซี้ พืชยัง ยัง ยังบ่ทันได้กินน้ำอยู่ ลุงแผนก็เลย เอ่อ ปลูกใส่ตะกร้า ปลูกใส่กระสอบ อย่างน้อยมันก็มีความชุ่มชื้น มันสิรักษาความชุ่มชื้นอยู่ในกระสอบ อยู่ อยู่ อยู่ในตะกร้านั่นล่ะ ก่อนมันสิระเหยไป จั่งใดพืชมันก็ได้กินอยู่แล้วแหละ ลุงแผนก็ปลูกอยู่หน้าบ้านแหน่ อยู่หลังบ้านแหน่ ยามมื้อเช้าก็รดไป ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยเรื่อยครับ มีหลายหลายอย่าง พอลุงแผนก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานไปนำ มื้อวันหยุดก็มานั่งปลูกเล่นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ยามมื้อแลงก็ไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะ ลุงแผนเฮ็ดงานยามกลางคืน พอยามมื้อเช้ามาก็มารด น้ำ น้ำสิบ่ค่อยมี ลุงแผนอาศัยน้ำฝน พอฝนตกลงมาก็ตรงไว้ใส่ใส่โอ่ง ใส่โอ่ง ได้มีอยู่สามโอ่ง สามโอ่งอยู่นี่แหละ แล้วก็ใส่น้ำซักผ้า น้ำที่สองกับน้ำที่สาม เอ่อ เอาค้างไว้สักคืนสองคืนจั่งซี้นะ เพื่อให้มันกรองสาร เอ่อ ไอ้ซักผ้าจักหน่อย <laughs> เพราะว่ามันบ่มีน้ำ ลุงแผนก็ต้องเฮ็ดหาวิธีแบบประหยัดน้ำ เอาเฮ็ด เอาฝังขวดใส่ข้างล่างแหน่ให้พืชมันดูดขึ้นไปกินเอง เพื่อเราสิได้รดน้ำได้น้อยที่สุด แต่ว่าช่วงหน้าแล้งมันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้มันเป็นหน้าฝนแหน่อยู่ สี่มื้อห้ามื้อฝนตกเทื่อหนึ่งอยู่ แต่ว่าบาง บางประมาณคืนหลังไปหั้นบ่ตกเลย ประมาณ เอ่อ สามเดือน ลุงแผนเอาแล้วเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ให้หาน้ำมารดพืชผักของลุงแผนก็หาวิธีคิดแล้ว ก็เลยมาได้วิธีเอาฝังขวดลง ลงไปข้างล่าง หย่อนผ้าลงไปจั่งซี้นะ แล้วก็ให้ดินเป็นตัวดึงน้ำขึ้นมาให้พืชกิน ก็ได้ผลอีกในระดับหนึ่งอยู่ ก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก แต่ว่าผ้าเราต้องเป็นผ้าที่มัน เอ่อ เป็นผ้าไนลอน ถ้าเป็นผ้าฝ้ายแล้วมันสิขาดเร็ว เพราะว่ามันจุ่มอยู่กับน้ำ ก็ลองเบิ่งครับ พี่ พี่น้องก็ลองปรับใช้ เอาแบบวิธีของลุงแผนไปเฮ็ดลองเบิ่ง เพื่อ เพื่อมันสิได้ผล <laughs> ขวด ขวดน้อยน้อยขวดไอ้น้ำเรากินนี่แหละ ลิตรครึ่งหรือว่าสองลิตร ขวดจั่งใดก็ได้ครับ ฝังลงไปข้างล่างนี่แหละ นี่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มา เอ่อ พาพี่น้องมาชมสวน <laughs> ในช่วงยามมื้อแลงครับ อย่าลืมกดตามติดตะก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ลุงแผนแหน่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ